วีโก้แชมป์ยกสูง ขวัญใจผู้เฒ่าค่างวด สามพันแปดร้อย บาท เสี่ยยะจัดให้ครับผม เอาไปเข่าให้เข่าหน้า เอาไปเข่าทรงเข่าสวน ต้องยกให้เขาเลยวีโก้แชมป์ยกสูง โอ้โห แม็กเป็นไง ลมควันดำซะด้วย ตัวนี้คือวีโก้แชมป์ สองจุดห้า อี TRD Sportivo ครับผมฮาอา Prerunner ยกสูง เบาะหนัง หน้าจงหน้าจอพวงมาลัย multifunction รถเดิมนะครับ รถเดิมรถสวยเลย หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะ ค่างวด สามพันแปดร้อย บาทจ้ะ เอาไปเข่าให้เข่าหน้า ซื้อให้พ่อซื้อให้แม่ ซื้อให้ปู่ซื้อให้ย่า เอาไปรับหลานครับคีโกโก้ไลเนอร์สวยๆ ดากเดิมท้ายเดิม Prerunner สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo Smart Cab โอ้โห ซื้อเย้าๆเสียยากับว่าวนไปวนมาครับ คิ้วล้อประดับยนต์งามงามต่อปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลจ้ะ กุญแจเป็นรีโมทยังสวย โอ้โห ซื้อให้พ่อให้แม่ ขี่ไปให้ไปหน้า คือสิโก้ปันหานล่ะครับ หรือว่าผู้เฒ่าครับสิซื้อไปเขาให้เขาหน้าเขาสวน ได้เบิดรับจดออกรถศูนย์บาททุกอาชีพ เสี่ยยะจัดให้ขออย่างเดียวครับ อย่าติดเครดิต อย่าติดแบล็คลิสต์นะครับ ซื้อได้เลย มาดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆ เครื่องนิ่งๆนะครับ รถวีโก้นี่เขาเป็นที่หนึ่งในเรื่องของเครื่องยนต์ วิ่งไปเป็นล้านเครื่องก็ไม่พัง ขอแค่มันถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลว ให้ตรงรอบตรงระยะตามเวลาครับ วิ่งยาวๆ วิ่งจนหลานบวชครับ เอ้าฟรีดาวน์ผ่อน สามพันแปดร้อย บาท ขับฟรีอีกตลอดทั้งปี บัตรประชาชนใบเดียว ส่งถึงหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้แชร์ไปครับผม แก้ว